สวัสดีครับ แอ๊ดพระเครื่องนะครับ เรามาดูเหรียญ รุ่น รวยล้นฟ้าพญาไก่นะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม เหรียญนี้สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ เดี๋ยวจะ ดูรายละเอียดในเหรียญ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับผม ลงยาขอบ สีแดง แล้วก็ลงยาจีวรนะครับ องค์หลวงพ่อครึ่งองค์นะครับ สวยงามนะครับออกแบบได้สวย ตรงขอบเหรียญลงยาสีแดงนะครับจะเห็นว่ามี อักขระยันต์ อยู่รอบวงกลมขอบเหรียญเลยนะครับผม ส่วนชื่อหลวงพ่อนะครับจะอยู่ด้านล่างขององค์หลวงพ่อนะครับ เป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมนะครับ ก็จะลงยาตรงจีวรนะครับ ก็จะปิด ตรงชื่อหลวงพ่อนะครับตรงที่ลงยาไปนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกันครับ ด้านหลัง จุดหลักเลยก็มี ไก่โต้งอยู่หนึ่งตัวนะครับ รายละเอียดของไก่ ค่อนข้างชัดเจนนะครับตัวใหญ่ รายละเอียด คมชัด ด้านหลังเหรียญนะครับก็จะมีอักขระยันต์ อยู่ขอบด้านข้าง ด้วยนะครับ ส่วน ตัวหนังสือรุ่นนะครับที่ปั๊มลงไปนะครับ รุ่นรวย ล้นฟ้านะครับ แล้วก็จะมีถุงเงินถุงทองนะครับ อยู่ตรง หางของไก่นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหมายเลข number หกเก้าสี่นะครับ ส่วนขอบด้านล่างของเหรียญนะครับ ก็จะปั๊มวัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ออกแบบเหรียญได้สวยงามครับผม ปั๊มออกมาชัดเจน เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเหรียญนี้ อันนี้ก็จะต่อโค้ดนะครับ เป็นพอพานนะครับผม ส่วนขอบด้านข้าง แต่เหรียญค่อนข้างหนานะครับเหรียญ เหรียญสวย ขอบด้านข้างเก็บขอบได้สวยงามนะครับ ส่วนตรง ห่วงหูเหรียญนะครับ เรา จะส่องดูครับว่าเป็นอย่างไร ตรง หูเหรียญนี่ไม่ได้เจาะนะครับ จะเป็น ข้างในตรงกลางก็จะเป็นเรียบนะครับ เรียบไม่ได้ตอกโค้ดไม่ได้ตอกอักขระอะไรนะครับ เป็นเรียบเต็มนะครับพื้นเรียบเต็ม ตรงห่วงหูเหรียญสองข้างนะฮะ สังเกตดูนะครับมีตัวเลขนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ดูนะครับ จะมีเลขเก้านะครับ ส่วนทาง ด้านขวาของเหรียญนะครับ ตรงหัวเหรียญนะครับ เป็นเลขเก้านะครับส่วนทางด้านซ้ายของเหรียญนะครับหัวเหรียญ ครับเป็นเลขเก้ากลับด้านนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ เหรียญสวยงามคมชัดครับผม ดูสังเกต รายละเอียดนะครับของใบหน้าหลวงพ่อให้ดีนะครับ ตรงหน้าผากนะครับ รายละเอียดของ หน้าผากนะครับ ของดวงตานะครับ ริมฝีปากแล้วก็แก้มจมูกนะครับ ดูให้ ทั่วนะครับ จะคมชัดนะครับ เห็นชัดเจน ปั๊มออกมาได้สวย ก็เหรียญ รุ่นรวยล้นฟ้าพญาไก่นะครับ แอ๊ดพระเครื่อง ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม